สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนผ่าหัวปลา มีปลาสวาย ปลาดุก แล้วก็ปลาจีนนะครับ สอนดูแบบละเอียดเลยนะครับ อันดับแรกเราตัดหัวมาแล้วเนาะ แล้วนี้เราก็เอามีดผ่าตรงนี้ออกเลยครับ แล้วก็ตัดเงี่ยง เนี่ยตัดเงี่ยง จับอย่างนี้นะครับ เวลาจับ จับแล้วต่อเอหั่นฝั่งนี้มันจะ จับแน่นๆ เนี่ยผ่าลงตรงๆเลยครับ สมมุติว่าเราจะผ่าอีกรอบก็อย่างนี้เลยก็ได้ครับ เนี่ยหรือจะผ่าอย่างนี้อีกก็ได้ เนี่ยเป็นชิ้นเล็ก เนี่ย ผ่าครึ่งเลย เนี่ยครับ เนี่ยดู เนี่ยผ่าออกมาแล้วจะประมาณนี้จะต้มยำดี เดี๋ยวมาดูหัวปลาจีนต่อครับ เนี่ยหัวปลาจีนก็จับเนี่ยจับตรงเงี้ยงมัน ถ้าเรายังไม่ตัดเงี้ยงก็จับง่าย จับต้องใส่ถุงมือนะครับ มันจะแน่น จะจับแน่นกว่า เนี่ยผ่ามาอย่างนี้เลย แล้วก็อย่างนี้เลยก็ได้ครับ เนี่ยถ้าจะเอาชิ้นใหญ่ จะเอาเล็กกว่านี้ก็หั่นอย่างนี้เลย เนี่ย แล้วต้มยำอร่อยครับ อันนี้หัวปลาจีนแบนนะครับ ทีนี้มาดูปลาดุก มาดูหัวปลาดุกต่อนะครับ หัวปลาดุกเราตัดมาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็ตัดหนวดออกก่อนนะ เนี่ยตัดหนวดออก แล้วก็ฟักไส้ตรงนี้ดึงออกมา แล้วก็ ตัดเงี้ยงอย่างนี้นะครับ ดูวิธี ถ้าจะให้ดีต้องใส่ถุงมือผ้าด้วยนะครับ มันจะจับไม่ลื่น เนี่ย เวลาเราทำปลาทำอะไรใส่ถุงมือมันจะง่าย อย่างนี้นะครับ ผ่าชิ้นเล็ก แล้วก็นี้ต่อ เนี่ยเรียบร้อยครับต้มยำหัวปลาดุกอีกวิธีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธี ผ่ากะโหลกเขาเรียกว่าผ่ากะโหลกก็ตัดเงี้ยงเหมือนเดิมครับ แล้วก็ฟักไส้ออกเหมือนเดิม เนี่ยครับ ผ่ากะโหลกเนี่ยมันจะมีสองแง่งอยู่อย่างเงี้ยครับเราก็จับแล้วก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยแล้วเอามีดกดลงไปครับเนี่ยผ่าลงตรงๆนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นกระดูกแข็งกระโหลกแข็งมันเราก็ทิ้งเลยครับ อันนี้ก็ถ้าจะหั่นเล็กก็หั่น
เอาไปทำเมนูอะไร
ไปทำพวกผัด
ผัดเผ็ดเนาะ
ใช่ผัดเผ็ดต้มยำก็อร่อยครับ อร่อยนะปลาดุกขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับลูกค้าสู่ตลาดผู้สร้างของเรานะคะเรามีสินค้ามากมายบริการห้างตัวตลาดนครปฐมเปิดตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปนะคะมีทั้งของสดของแห้งอาหารป่าอาหารสำเร็จรูปเสื้อผ้า